ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม พบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ 094-757-0556 add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะ วันนี้มีพระหลากหลายครับ องค์ละ300 คู่ละ500 เรายังมีท้ายคลิป เช่นเดิมนะครับพี่ดูให้จบนะมีทองคำด้วยวันนี้ เนี่ยอยากขายพี่เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูพระบูชาก่อนพี่ พระบูชาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับหน้าตัก9 นิ้ว โคตรสวยเลย เพิ่งได้มาเลยพี่ นี่ครับสวยมากพี่ดูครับ โหพี่เอ๋ยสวย สวยสุดๆหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าไปดูครับไปดูนะ นี่ครับนี่ก็ดูครับ หนักตึงเลย ใครจะดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะปี13นะพี่2513นี่สวยมากนี่ครับอุดก้นดินไทยนะพี่นะ 4,500 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่อุดก้นดินไทยเก่าๆเลยหายากแล้วพี่พ่อพรหมเนี่ย สวยสุดๆแล้วหนักตึงเลย add LINE มาพี่ ถ้าดูรูปเพิ่มเติมสวยสวย 4,500 บาท นะรวมส่งให้ทุกกรณีเลยวันนี้อยากขายปกติต้องบวกปลายทางด้วยนะ เพราะว่าพี่ค่าพระใหญ่อะ ค่าส่งแพงพี่ แต่ในชั่งน้ำหนักเนาะค่าแพ็ค ค่าส่งค่ากล่องตก500อะพี่ นะครับอันนี้ 4,500 ผมรวมส่งให้นะจ๊ะพี่จ๋า หายากมาก พี่เหรียญหลวงปู่ทวดครับนี่ครับติดรางวัลที่1ครับพี่นี่นะ นี่ครับเหรียญหัวแหวนทองคำครับปี08วัดช้างให้นะครับ นี่เหรียญนี้นะพี่นะ ทองคำแท้ครับ 100% เลย แล้วก็แถมเลี่ยมเงินนี่ฮะ ขึ้นคอได้เลยพี่ ติดรางวัลที่1งานประกวดพิษณุโลกครับ นี่ครับนี่ผมเอาไปส่งประกวดมาพี่ คราวก่อนผมเคยไลฟ์นานแล้วพี่เหรียญเนี้ยนะที่ยังไม่ได้ส่งประกวดนะผมไลฟ์ไป10,000 บาทนะพี่ดู นี่ครับ ติดที่1นี่ครับผมก็เอาเท่าเดิมพี่10,000 บาท เหรียญนี้10,000 บาทพี่ทองคำแท้ นะครับ หรือราคามันแพงไปโทรมาคุย เรารับประกันว่าเป็นทองคำแท้แน่นอนครับ พี่เอาไปแล้วพี่เอาไปเช็คร้านทองได้เลยครับ รับประกันเป็นทองคำแท้แน่นอนครับพี่ นี่เขาเล่นกันแพงนะรุ่นนี้ครับพี่ อยู่ด้านหลังนะแป๊บนึงนะครับผมก็ คมสวยๆเลยพี่ นี่ครับ ติดรางวัลที่1งานประกวดจากพี่จ๋า 10,000 บาทครับ ถ้ามันแพงไปโทรมาคุยครับผมอยากขายแล้ววันนี้ ถ้าโอนเงินสดนะเดี๋ยวลดให้เป็นพิเศษเลยพี่ ถ้าโอนเงินสดนะลดโอนแบบ ถ้ารีบโอนผมก็รีบลดเลยพี่ พระนางพญาครับเป็นเนื้อดินพี่กุวัดนางพญาครับพิมพ์อกนูนใหญ่ พร้อมใบประกาศครับพี่งานประกวดพิษณุโลกครับ อุ้ยโหกระโดดออกจากมือเลยพี่ แต่องค์นี้สวยแชมเปี้ยนโลกเลย มวลสารเพียบมีหูมีตานะ นี่ กล้องก็โอ้ใสมาก พงานประกวดครับติดรางวัลที่1พร้อมใบประกาศครับพี่ 2,500 บาทโอ้ชอบเลยโทรมาคุยยิ่งโอนเงินสดยิ่งส่งฟรีแล้วคุยกันได้อยากขายปลายทางบวก50อันนี้เป็น97ครับ2497ติดรางวัลที่1หลวงปู่ทวดครับ2497ติดรางวัลที่1พร้อมใบประกาศไปเลยครับนี่พับสวยมาก คมลึกเลย นี่ สวยมากครับ พิมพ์ใหญ่ 2,500 บาทพร้อมใบประกาศครับ ติดรางวัลงานประกวดจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ ส่วนองค์นี้เป็นพระกุพี่ ติดรางวัลงานประกวดตัว29นี้น่าจะ กำแพงเพชรน่าจะจำไม่ผิดอ่ะพี่พร้อมใบประกาศเลยเรามีใบซื้อให้ พร้อมใบประกาศนะครับติดรางวัลที่1ครับพี่ นี่อู่ทองพี่พระอู่ทองครับเนื้อชินสนิมแดง สนิมแดงลูกว่าครับพี่ระเบิดระเบิดเลย 2,500 บาทครับ ราคานี้ถ้าชอบก็โทรมาครับแพงไปก็โทรมาคุยเพราะว่าอยากขาย พระพุทธชินราชใบเสมาครับหนึ่งในเบญจภาคีพี่ฐานสูง เนื้อชินเงินครับพี่ ติดรางวัลงานประกวดจังหวัดพิษณุโลกครับ พร้อมใบประกาศ หน้าตาหูจมูกคมชัดโคตรสวยเลย 2,500 บาท ชอบโทรครับชอบคุยครับโทรมาครับ add LINE มาจ้ะ แล้วอันนี้ฐานเตี้ยจ้ะพี่ พระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานเตี้ย พร้อมใบประกาศ อันนี้อยากขายพี่ ยิ่งโอนเงินสดยิ่งคุยง่ายครับพี่ สวยทั้งฐานเตี้ยฐานสูงเลย ปลายทางบวก50นะ ถ้าใครสะดวกเก็บปลายทางก็ขายนะ 2,500 โอนเงินสดคุยได้ พระสมเด็จ3ชั้นพี่งาแกะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ งาแกะครับหลวงพ่อเดิม งานะพี่นะ อันนี้งานะฟังดีๆนะไม่ใช่กระดูก ไม่ใช่เขี้ยว ไม่ใช่เลซิ่ง งานะพี่ผมขายแค่700ง่ายๆ700 บาท แว่นก็ เอากล้องหมอดูส่ง <laughs> ไม่ได้ชัดเลยมัว นี่ชัดกว่านะ700จ้ะนี่อยากขาย เหรียญหลวงพ่อคงบางกระพร้อมเหรียญฉลุ เหมาบ้านก็มาได้พี่ยกชุดเลยเนี่ย สวยๆแล้ว600ฉลุ600โคตรสวยเลยพี่ โอ้ยพี่ดูดิ นี่ฉลุแบบนี้โคตรสวยเลยเอา600มาครับมีดกระดูกกรามช้าง4 นิ้ว นี่ ตามสภาพเลยนะ นี่ตามสภาพพี่ของเก่าอ่ะ เอา600เนี่ย600พอเดิม600ตามสภาพนะพี่นะ ไปทางบวก50ของเก่าอย่างเงี้ยพี่ตามสภาพนะงดดราม่านะตามสภาพ มีดพอเดิม5 นิ้ว ด้ามไม้ ปอกไม้จับเงินอันนี้1,300น้องสิงห์ 1,300มีดหมอคูแรงครับพอเดิมวัดหนองโพครับ1,300โทรมานะผมรอพี่อยู่ทั้งคืนเลยทั้งวันทั้งคืนนะพี่อยากโทรก็โทรมาเถอะ มีดเขาควายเผือกหลวงพ่อโศก ของดีเมืองเพชรบุรีนะพี่เอา300 300คู่ละ500ต่อจากเนี้ยจับคู่เอาเลยนะ ลักดำๆเลยพี่ สมกอ300พระกิ่งเขมรน้อยวัดสุทัศน์เอา300พอ นี่อยากขาย พระกิ่ง7รอบ วัดบวรเอา300ใครไม่ซื้อเสียดายตายเลยราคาเนี้ย300คู่ละ500หลวงปู่ทวด พิมพรอด นี่ตามสภาพนะ300 300คู่ละ500ครับกิ่งหลวงพ่อจาด ใครไม่ซื้อนะเสียดายตายเลยนะ300 300คู่ละ500หลวงปู่ทวด เนื้อนวะ บัวรอบนี่ ก้นลายเซ็น300จับคู่เลย วันนี้จับคู่เลย พระนาคปก แดงแป๊ด แดงแป๊ดวัดบวร300โอ้โห ขายมันแจกฟรีอะพี่ราคาเนี้ย พระนาคปกอันนี้ปกแฉกๆเลย วัดบวร300โอ้โหจาก600ชุดนี้จาก600ไม่ขายแล้ววันนี้ขาย300อะพี่ไม่ซื้อโอ้บ้าตายแล้วพี่ จานเต็มเลยนี่ นี่บิ๊กแก้พอเดิมนี่300จับคู่เลย เบี้ยแก้ นี่เบี้ยแก้ปูสุกลงทอง300เบี้ยแก้ปูสุกถักลวดนี่แก้ดวงตกนี่ แก้จนนะ นะครับ แก้ทุกอย่าง ที่ต้องการ นะครับ300เขาว่ากันมาอย่างนั้นนะผมก็ว่าตามนะพี่ เหมือนเดิมครับชอบองค์ไหนทักโทรครับ add LINE ครับ EP นี้กราบสวัสดีครับ